สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ID ชาวบ้านนะครับ EP ที่ 219 เกือบลืม EP แล้ว ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ก็ติดปัญหาว่าคอมโดนยึด IP ไปตอนที่ทำเซิร์ฟทดลองอะเนาะเขายึด IP ผมไว้แล้วเพิ่งจะปล่อยคืนมา เมื่อไม่กี่วันนี้เอง <laughs> ก็เลยเพิ่งได้มาลงคลิปแล้วเมื่อคืนนี้ทีแรกก็ว่าจะลงคลิปเมื่อคืนแหละ เมื่อคืนไฟดับ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยว อะไรดีกว่านะอันนี้จะ5 ทุ่มแล้ว อันนี้เขา request มาว่า อยากให้ดูวิธีการดันพลัง แล้วก็ขอวิธีการอัดเดียนซี่ ถ้าเราไม่อยากโดนพันเกียร์เปล่าตาย ต้องทำอะไรบ้าง และตัวต่อไปจะทำคือพันเกียร์แดง โอเคครับ พันเกียร์เอาจริงผมเล่นแค่ร่างมาร์ทนะ ร่างแดงไม่ได้ปั้น ก็เลยไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องพันเกียร์สักเท่าไหร่นะครับ ID นี้ VIP 14 นะครับ เลเวล 343 อยู่ late game แล้วนะครับ ID V สูงๆก็ต้องดูชุดก่อนเนาะโอเค ชุดนี้ผ่าน แล้วก็ชุดผู้จัดการฟาร์มมาของในฟาร์มนะ ก็ถ้าใครติดตาม2 ID นะ จะรู้แนวว่าจะต้องเช็คตรงไหนบ้างสำหรับ ID V สูงๆนะครับ นี่ยังซื้อไม่ครบแล้วนะนี่นะเหลือของแพงยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ซื้อที่ของถูกไว้เนาะ ของแพงยังไม่ได้ซื้อเลยอันนี้ขาดเยอะนะครับ โอ้เนี่ยผมขาดเพียบเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้ต้องซื้อทั้งหมดนะครับ ทุกชิ้นที่มีในฟาร์มนะครับ ต้องซื้อทุกอันเลยนะครับ ทุกอันที่มีอยู่ในฟาร์มมันต้องซื้อหมดนะครับ แล้วก็มันจะมีไอ้ตรงทีมนี่อีกนะ เนี่ยพวกเนี้ยก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะมันจะมีของให้ซื้อเพิ่มได้อีก ถ้าอยากโหดเร็วก็ต้องซื้อของในฟาร์มนะครับ มันจะปั้นง่าย เวลาเราซื้อครบแล้วนะ อัพอะไรพลังมันก็จะขึ้นไปเยอะนะครับ เพราะมันจะเพิ่มพลังให้ทุกตัว มันจะคุ้มตรงนี้ นี่ก็ชุดผู้จัดการฟาร์ม อันนี้ก็ยังซื้อไม่ครบนะครับ แนะนำให้ซื้อให้ครบนะครับทุกชุดเลย เน้นไอ้พวกที่มันเพิ่ม status อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ มันมีผลนอกฟาร์มด้วยนะไอ้ status พวกนี้นะมีผลนอกฟาร์มด้วยนะครับ มันจะต่างกับชุดปกติ แค่ว่ามันจะใส่ชุดนอกฟาร์มไม่ได้แค่นั้นแต่ status อะไรพวกนี้มีผล นอกฟาร์มนะครับ ก็ทีนี้มาเข้าดูเรื่องดันพลังเนาะ ก็มีเรื่อง ในฟาร์มไปแล้วนะอย่างหนึ่ง พรสวรรค์ก็ไม่ต้องดูบ้าง late game แล้ว เดี๋ยวก็เรื่อยๆเนาะ บล็อกดาวอันนี้ยังไม่มีตีเบิลเนาะ ก็พยายามหาบล็อกดาวตีเบิลนะครับนี่ไงบล็อกดาวตีเบิลแต่เป็นธาตุดินเนาะไม่ใช่ธาตุหิน นี่ครับบล็อกดาวตีเบิลจะเป็นอย่างนี้ speed attack นะครับ ธาตุดินไม่มีเล่นเนาะ น่าเสียดาย อันนี้โอเคเลย speed attack ธาตุบิน ผมว่าโคตรอยากได้เลยอันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเอาไปใส่นกวาย แต่มันหาไม่ได้สักที ยูโรก็เตรียมถอดออกได้แล้วนะครับ อ๋อแต่ขึ้นไอ้นี่ก่อนใช่ไหมพาเกียแดงใช่ไหม ยูโนก็เตรียมถอดออกได้แล้วครับ <coughs> เอาไปใส่ตัวอื่นเลย นะครับ อยู่ตัวเดียวโดดๆให้เตรียมขึ้นพาเกียแดงก็เอาใต้ทะเลมาก็ได้นะครับใต้ทะเลมียังไม่มีก็น่าจะสะสมชิปอยู่มั้ง ชิปมีอยู่ 2,000 ชิปใต้ทะเลมีเท่าไหร่ ชิปใต้ทะเลไม่มีเลย ก็ถ้าจะเล่นทีมน้ำนะครับใส่ใต้ทะเลอีกตัวหนึ่งนะครับเอามาเป็น damage คู่กับพาเกียนะครับ พาเกียถ้าเป็นร่าง มาร์เนี่ย damage มันไม่ค่อยมีมันจะมีแค่ร่างแดงแล้วก็ต้องทำความสนิทไปถึง110แล้วนะถึงจะพอเห็น damage ของมันนะครับ ส่วนเดนซี่ อันนี้ ร่างแดงแล้วเนาะ ความสนิท110ความสนิท120แล้วโอเคก็โอเคแล้วนะ อันนี้คือไม่อยากโดน พาเกียเป่าตายใช่ไหม อันนี้ต้านน้ำแข็งไม่ใช้นะครับ ใส่เป็นต้านน้ำก็ได้นะครับถ้าจะการพาเกียนะ เอาต้านน้ำแข็งนี่ออก ต้องใส่ไปที่เน้นป้องกันนะเนาะ <coughs> ไฮเดนซี่มันจะโหดก็ต่อเมื่อยืนมันจะถึกก็ต่อเมื่อมันยืน3 turn ไปแล้วเนาะ มันสะสมป้องกันได้สักระยะหนึ่งแล้วมันก็จะถึกขึ้น แต่เดี๋ยวมันมีเกาะไดแม็กอยู่แล้วไงมันก็อยู่เกิน3 turn อยู่แล้วใช่ป่ะ เนี่ยเลเวลไดแม็ก up เติมไปแล้ว ก็เหลือแต่ต้านธาตุน้ำครับ คุณสมบัติที่3ใช้เป็นเพิ่มเกาะ อันนี้ นี่นะครับใช้เป็นเพิ่มเกาะอันนี้ มีเกาะเลือด 16% HP นะครับ หรือใช้เป็นเพิ่ม อันนี้ก็ได้เพิ่มเลือดก็ได้ก็จะมีใช้อันนี้กับอันนี้นะครับคุณสมบัติที่3แต่ตัวไม่มีเนาะ ตัวนี้ไม่มีอันนี้ใช้ถูกแล้ว เมื่อเริ่มแต่ turn เพิ่ม 6% โจมตีให้ตัวเองมีผล 20 turn ซ้อนทับได้ 20 ครั้ง ก็เพิ่มได้ 120% นะเนาะ ลด damage ชนะธาตุที่ได้รับ ก็ต้องลด ชนะธาตุอีกนะ เพราะไอ้พันเกียร์มันตีชนะธาตุใช่ปะล่ะร่างแดงของไอ้พันเกียร์ ดูใน book อ๋อมันมีไอ้นี่ด้วย ต้องดูตรงทำลาย skill เนาะ อันนี้บวก speed เป้าหมายถูกลด HP 3 turn และ heal ไม่ได้ กับอันนี้ skill ธาตุน้ำ ลบล้างผลเผาไหม้ให้ทั้งทีม ผลลดความเสียหายธาตุน้ำ ก็แสดงว่าจะ ไอ้ buff กันน้ำอ่ะ มันจะใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ skill นะ skill กันน้ำจะใช้ไม่ได้ skill น้ำก็จะเป็น กาดอนใช่ไหม ก็จะใส่ ก็คือเอากาดอนมาช่วยอ่ะไม่ได้นะครับ เพราะมันจะลบผล ไอความเสียหายธาตุน้ำออก อันนี้ลบผลเผาไหม้ ก็ skill ที่มันโหดๆที่มันกวนๆปั่นๆนะคือไอ้ skill ดำน้ำแหละ น่าจะอันนี้ละมั้ง เนี่ยปล่อยแล้วดำน้ำ1 turn แล้วยิ่งถ้ามันตีเบิ้ลได้ด้วยนะ มีบล็อกตีเบิ้ลนะ มันยิ่งจะเกรียนไปใหญ่เลย ดำน้ำเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยมันจะสลับกับ ulti กับอันเนี้ย ดำน้ำเดี๋ยวมุดเดี๋ยวดำเดี๋ยวมุดเดี๋ยวดำอยู่นั่นแหละ วันนี้ผมก็เจอก็ แพ้มาเหมือนกันนะครับ แพ้พาเกียร์มาเหมือนกัน มันมุดน้ำหนี แล้วทีมที่จัดไป มันตีดำน้ำไม่ได้ไง มันก็เลยโดนเขาใส่อย่างเดียวเลย แล้วก็มันจะมี passive Resonance ของพาเกียร์นะ ก็บอกว่าพาเกียร์เนี่ยผมไม่ได้เล่นร่างแดงนะ ไม่ได้ทำร่างแดง มันก็เลยอาจจะไม่โชคโชนสักเท่าไหร่ ของผมที่เคยทำมาทำแค่ร่างมานะครับ อันนี้เป็น passive เนาะ skill Resonance นี่ มันจะเป็นเพิ่ม damage นะครับ ลด 50% ดู แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับนะครับ เนี่ยมันถึงได้แรง แต่ต้องความสนิท110ไปก่อนนะครับ มันถึงจะได้ passive Resonance นะครับ แล้วก็มีโปรไฟล์อันนี้ หลังจากที่ศัตรูได้โจมตีทีมเรามีโอกาส 30% ที่พลังโจมตีอย่างมาก การนี้ก็คือรัด turn นะเนาะ หลังจากที่ศัตรูได้โจมตี ก็เป็นรัด turn นะอันเนี้ยแต่เป็น 30% นะครับ 30% ที่จะรัด turn มาได้ อันนี้ก็เพิ่มผลวุ่นวายนะ แล้ว skill เด่นของมันก็จะเป็น2 skill ที่ว่านะไป skill มุดน้ำของมันนะ ส่วนเดนซี่ ถ้าจะป้องกันกันจริงๆอะนะ ผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตถึก3 turn นะครับแม่งก็ เซตโฮโอเซตโฮโอก็ น่าจะเอาไม่ค่อยอยู่แหละคิดว่านะ อันนี้ใส่เซตโฮโอใช่ไหมน่าจะเอาไม่ค่อยอยู่ ผมแนะนำเป็นเซตนี้เลยเซตถึก3 turn นะครับ ได้นะแต่ damage มันก็จะน้อยลงไปนะ ไอเซตนี้จะใช้ดีกว่าแอปเปิลอีกนะครับ บอกเลย ยิ่งถ้าขึ้นบัวแดงนะ เนี่ยมันจะบอกว่าความเหนียว เพิ่ม 10% แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลงมาครึ่งหนึ่ง อันนี้ถึกแน่ๆถึกสะใจเลย อีธานผมมาใส่เซตนี้อยู่นะมันก็เลยถึกกว่าปกติค่อนข้างเยอะนะครับ ใส่เซตนี้และยิ่งถ้าเป็น บัวแดงเซตถึกนี่นะ อันนี้3 turn แรกลดความเสียหาย 50% แล้วใช่ป่ะ มันก็จะมีอันนี้อีก เมื่อได้รับความเสียหาย จะได้เกาะ อีกชั้นหนึ่ง 10% HP นะครับ อันนี้เพิ่มความเสียหายเพิ่มไอ้ผลลดความเสียหายอีก 15% ก็เท่ากับว่าตีแทบไม่เข้าแล้วนะ จากลด 50 เป็นลด 65 แล้วเนาะ อันนี้ เมื่อโดนตีปุ๊บก็จะมีเกาะ เพิ่ม 20% HP อีกนะครับ ก็ถึกเอาเรื่องแหละ ถึกบะไลไส้เลยอันเนี้ยนะ แต่มันต้องอยู่ที่ตีบวกด้วยเนาะ ถ้าตีบวกสักประมาณ 80 ไป 160 เนี่ยพอแล้ว ก็เล่นได้ยาวๆแล้วเนาะ แต่เนี้ย damage มันก็จะน้อยลงเห็นป่ะ เพราะ off ของมันเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ เห็นนะ ไอ off เปอร์เซ็นต์มันจะมีแค่อันเดียว อันล่างจะไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้ ช่อง2ก็จะเป็น HP เป็นป้องกันไปนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปทำให้ off เนี้ย เป็น SPC นะครับ ทำคล้ายๆประดับ3 off แหละ แต่อันล่างมันจะไม่ได้3 off ไง ต้องแปลงเอาทองดำมาแปลงเอา ให้มันเป็นเซตนี้นะ แต่คิดว่าน่าจะเอาอยู่แหละ น่าจะยืนได้ เวลาเจอพาเกียนะ เจอ skill ธาตุน้ำมานะ เพราะไอ ulti ของไอพันเกียร์ มันก็ลดผลต้านทานน้ำด้วยใช่ปะ แต่เนี้ยไอดิส ลดความเสียหายชนะธาตุน้ำเขาเรียกดิส ต้านธาตุ ลดความเสียหาย 20% ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันกันของพาเกียร์ได้หรือเปล่านะ แต่ 20% มันก็ โดนชนะธาตุอะใช่ปะ มันก็โดนหนักอยู่ใช่ไหม พูดถึงนะมันก็มองยาก แต่ใส่ไว้ดีกว่าว่าจะไม่มีนะครับ ใส่ไว้ดีกว่านะครับต้านน้ำแข็งเนี่ยไม่ใช้ แล้วก็อะไรอันนะ วิธีอัดเดียนซี่ วิธีอัดเดียนซี่ ก็เดียนซี่ปกติมันจะถึกอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใส่ของไปแบบนั้นนะ ใส่ของแบบที่ว่าใช่ปะเวลาอัดก็อัด SPC เยอะๆไปเลย อัดไปหนักๆเลย แล้วก็ speed ดีสุดถ้ามีบล็อกตีเบิลนะ อลังการงานสร้างนะครับ เอาจริงดีซี่ผมก็เล่นแค่ไดแม็กนะ เพราะ damage มันเบาเหลือเกิน ร่างม้ากับร่างไดแม็กอะผมถอดมาหลายปีแล้วแหละ ไม่ได้คิดจะทำร่างแดงเลยแหละ แต่ถามว่ามันดีไหม ดีแหละเดนซี่นะครับ ผมแพ้ทางเลยทั้ง BDW ทั้งนกวายผมแพ้ทางเดนซี่หนักๆเลยแหละ เจอเดนซี่ก็แทบจะหมอบเลยแหละ เนาะ คุณสมบัติแรก อันนี้มันจะเป็นลดโดนคีนะครับลดโดนคี 50% นะ มันไม่ใช่ว่าจะไม่ถูกคีเลยนะ ส่วนอันเนี้ยมันจะใช้ได้2อัน ใช้อันนี้ได้อันหนึ่งนะไม่ถูกคีอันนี้ใช้ได้แล้ว แล้วก็อันเนี้ยเพิ่มเกราะเลือด ถ้าจะให้ถึกก็คืออัดเลือดกับ damage นะครับแต่ทีเนี้ยเดนซี่มัน ถ้าไม่อัด damage เลย damage มันก็จะค่อนข้างน้อยนะแต่อันเนี้ยความสนิทมันมาแล้วแหละ ความสนิทมันเลย110แล้ว ไอ passive resonance มันมาแล้วแหละ เนี่ยเพิ่ม damage เหมือนกันแต่เวลาไปเจอร่างแดงเหมือนกันนะไอที่มันมี passive resonance แบบนี้เหมือนกันนะ ไอ passive ตรงเนี้ยมันจะไม่มีผลนะครับ ในอย่างที่เขาบอกว่าไม่มีผลต่อตัว resonance ที่มี resonance power ชนิดเดียวกันนะครับตรงนี้ นะ ก็เวลาเจอกับ resonance เหมือนกันอะ ถ้ามีผลนะเนี้ยไอตรงนี้มันก็จะไม่ได้ผล แต่เนี้ยเดนซี่ที่ damage มาแรงๆก็น่าจะเป็นจาก ไอสะท้อน buff ใช่ไหม น่าจะเป็นจากโปรฝันป่าวะ ไม่ใช่ดิคุณสมบัติที่3หรือ4ล่ะ นี่อันนี้ที่มันตีแรงๆนะ ก็เพิ่ม damage 120% นะ20 turn ซ้อนทับได้20 ครั้ง แล้วกับเพิ่ม 120% เนาะ20 turn ถูกต้องไหม6คูณ20ก็เท่ากับ 120% เนาะ เนี่ยครับ damage มาจากตรงนี้แหละ แล้วก็อันนี้ถ้าจะทำถึกก็เปลี่ยนริบบิ้นนะครับใช้ริบบิ้นไอที่เพิ่มป้องกันเนาะแต่อันนี้ก็ใช้ได้แหละอันนี้เพิ่มคี ก็ของเดนซี่มันจะเกี่ยวกับคีอยู่แล้วเนาะ ulti ของมันเนี่ยใช่ไหม เพิ่มเฉยลบล้างอันนี้ทะลุเกาะทะลุโลก มันจะมีอันไหนวะที่มันเพิ่มคีอ่ะ ที่มันจะเป็นวงสีชมพูสีชมพูอะเนาะ อันนี้เป็นทะลุโลเนาะ เนี่ยไอเมจิ อะไรวะ สักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นวงสีชมพูอะนั่นแหละมันจะเพิ่มคีเพิ่มโอกาสติดคีอะไรประมาณนี้นะ ก็สำหรับไอแม็กอย่างที่บอกว่า ต้องอัด damage ให้มันนะครับอัด speed อัด damage อัดเลือดประมาณนี้ถ้าจะให้ถึกก็บัวแดงอย่างที่ว่านะครับ แล้วก็อันนี้ ต้องเริ่มทำอันนี้แล้วนะครับ อันนี้ใส่โฮโอก็ อันนี้บวกมา160แล้วเนาะ อันนี้มันบวกได้ถึง 500% เลยอ่ะ อ๋อ สะสมมาถึง 100% ไม่ใช่ 500% ก็เพิ่มทีละ5ทีละ5สูงสุดได้ 100% นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นคีย์นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงเดนซี่ผมก็อยากรีวิวสักเท่าไหร่เลย ถามว่าผมเป็นเซียนเดนซี่ไหมไม่ใช่นะครับบอกเลยเดนซี่กับพาเกียนะ เดนซี่เนี่ยที่ผมพอรู้คือผมโดนมันมาเยอะไงแพ้ทางมันมาเยอะส่วนพาเกียก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยได้แม่น อาศัยอ่านเอาเหมือนกันนะครับ กับเคยเล่นใน ID ฝากเลี้ยงแต่เล่นแค่ร่างมาร์ทนะครับแล้วก็ถอดไป อันนี้อาวุธก็ควรที่จะทำอ๋อมันจะมีอาวุธร่างแดงใช่ไหม อาวุธร่างแดงอยู่ไหนวะ อันนี้ซีการ์ด อันนี้ไหม ไม่ใช่ อันนี้ของไคโอก้า อันนี้ของการ์ดอน อ้าวไปไหนวะ อันนี้ของลูเกีย เหมือนมันจะมีอาวุธของมันใช่ไหม ไปไหนวะ หรือมันไม่มีอาวุธของร่างแดงเนาะ ถ้ามีก็คงมีตรงนี้แล้วเนาะ ก็จะมีแค่อันธรรมดาแล้วนะ ไม่มีเฉพาะ ก็อันนี้ผมไม่เคยทำ2ดาวนะไม่รู้ว่า skill ขึ้นหน้ามันคืออะไรนะครับ ต้องลองทำดาวดูแหละ ส่วนเดนซี่ถ้าจะเอา damage ก็ใส่ท่อนฟืนนะครับแต่ถ้าจะเอาถึกแต่ผมว่าใส่ท่อนฟืนดีกว่า นะครับแล้วก็ไปลดประดับเอาโฮโอไปใส่ให้ไอพาเกีย น่าจะ work กว่านะครับ นี่โปรแดงมีกี่เซตแล้วนะ โปรแดงมี2เซต ไอเนี่ย ถ้ามันยังไม่ได้เปิด buff อ่ะมันจะยังไม่ค่อยถึกนะเอาจริงๆนะไอตัวเนี้ยมันจะถึกก็ต่อเมื่อมันเปิด buff แล้วนะ อันนี้จากที่จะเจอมานะครับถ้าเปิด buff แล้วเนี่ยโอเคถึกรู้เรื่อง นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้เปิด buff นี่ก็ นี่อาวุธใส่ผิดด้วยนี่หว่า เป็นอาวุธของกิราติน่า ก็น่าจะต้องขยับอาวุธใหม่นะครับ นี่น่าจะเป็นฟิวชั่นอันนี้หมดแล้วมั้งเนี่ย เอามาฟิวชั่นทั้งหมดเนาะ เลยไม่มีไอ้ที่บวก เอาไว้ทำดาวเนาะ อาวุธมันถึงได้เป็นประมาณนี้ งั้นต้องไล่ทำอาวุธดาวนะครับ เวลมาถึง late game แล้วเนี่ย ยังมีอาวุธดาวไม่ครบทุกตัวเลย ทีนี้เราไปดูตุ๊กตาแล้วเนาะ เรื่องเดนซี่กับเรื่องพาเกียจบไปแล้วนะ ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับ ไปดูตุ๊กตากัน เดี๋ยวถ้าใครจะเสริมเรื่องเดนซี่กับเรื่องพาเกียเสริมได้นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าผมก็ไม่ค่อยได้แม่นไอ้สองตัวนี้นะ ดินหินเฟรี่อันนี้โอเค โอ้โห ไม่ได้เรียน speed เลยเนาะ อันนี้มี speed ก็เดี๋ยวต้องหาถอดแล้วครับ หาถอดอะไรออกกับตุ๊กตาสวยนะ speed กับ speed อันนี้ได้แค่บินอย่างเดียวนะ บินอย่างเดียวก็จะได้แค่โฮโอกับนกไวนะครับ แต่มันจะไม่ได้ ถ้าใส่อันนี้มันจะได้ไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่ได้เล่นใช่ปะล่ะ แต่ตุ๊กตาสวยอยู่ โอเค อัพอยู่นะฮะ อัพอยู่ นี่ก็เหลือ เพชรประดับแหละ มันจะมีแต่เรื่องใช้เพชรนะช่วง late game นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นใช้เพชรทั้งนั้นเลย สีทองนี่อะไร โอ้โห ป้องกันเลยนะสีทองเลยนะ ก็ต้องเที่ยวใส่นะครับ เที่ยวใส่เยอะๆเลย โอ้โห นี้เน้นป้องกันอย่างเดียวเลยเนาะ เน้นป้องกันหนักๆเลยเนาะ ก็ถ้ากลัวไม่ถึกก็ใส่เทสถึก3เทิร์นนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ อันนี้ถึกแน่ ถึกจัดเลย แต่มันจะมีออฟ อาจจะต้องแปลงออฟเอาอะ อธิบายมันจะยาวไง ทำเป็น3ออฟอย่างเงี้ยให้บรรทัดที่2อ่ะมันเป็น SPC ใช่ป่ะ แล้วก็ค่อยไปแปลงให้มันเป็นเซตถึกอีกทีหนึ่ง นะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องแปลงอย่างนี้ เอาจากเซตอื่นอะ ในอย่างนี้มันจะได้เป็น SPC 2 off ใช่ไหมสมมุตินะ เป็น SPC 2 off ใช่ป่ะ ทีเนี้ยแล้วก็เอาเนี้ยไปแปลงให้เป็นเซตถึก พอแปลงเป็นเซตถึกแล้ว เราก็มาล็อกบรรทัดที่3ไว้ มันเป็น off SPC แล้วใช่ป่ะ แล้วก็มารี ไอช่องที่2เนี่ยให้มันเป็นเลือด อย่างนั้นก็ได้นะครับ จะมีเทคนิคการทำประดับเยอะแต่มันจะเปลืองกล่องไง เรื่องมันจะเปลืองกล่อง ถ้ากล่องเยอะก็ไม่มีปัญหา ถ้ากล่องมันเหลือใช้แล้วนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ID นี้เนาะ เสริมได้นะครับ เสริมได้สำหรับท่านที่ดูคลิปอยู่นะ ช่วยๆกันเสริมช่วยๆ กันแนะนำกันนะครับ คลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ